Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And as you fade away.
สรุปเนื้อหานิยายเรื่อง สกิลสุดพิสดารกับมื้ออาหารในต่างโลกเล่มที่ 10 ตอนที่ 14 ผมควรจะใช้มันดีหรือเปล่า หลังปาร์ตี้แสนสนุกที่จบลงไป มุโคดะก็ได้ไปอาบน้ำผ่อนคลายกับโดราจังและซุย เพื่อคลายความเหนื่อยล้า และหลังจากนั้นก็เหลือแค่เข้านอนเท่านั้น ตอนนี้เฟล โดราจังและซุยกำลังหลับปุ๋ยกันอยู่ในห้องนอน ทว่ามุโคดะเขายังนอนไม่ได้ เพราะเขายังมีสิ่งหนึ่งที่ต้องทำ นั่นก็คือการถวายของบูชาให้กับท่านเดมิเออร์กอส มุโคดะวางแผนเอาไว้ว่าเขาจะทำการถวายของให้กับท่านเทพสูงสุด สัปดาห์ละ1ครั้ง แต่ที่ผ่านมามุโคดะมัวแต่ยุ่งวุ่นวายอยู่กับการเดินทาง ครั้งนี้เขาเลยทำการถวายของช้านิดหน่อย มุโคดะไม่ได้คิดว่าท่านเดมิเออร์กอสจะโกรธตนเอง เพราะการถวายของที่ล่าช้า นั่นเพราะว่าท่านเทพสูงสุดท่านไม่ได้เรื่องมากเหมือนกับเทพเจ้าเสียของคนอื่นๆ แต่เพื่อเป็นการขอโทษ มุโคดะจึงสั่งสาเกกับแก้มกระป๋องแบบพรีเมียมให้มากกว่าปกติเล็กน้อย มุโคดะไปที่หน้าต่างร้านเหล้าทานากะ ดูเหมือนว่าช่วงนี้ร้านเหล้าทานากะจะจัดเทศกาลเกี่ยวกับเหล้าบ๊วย มุโคดะเลยตัดสินใจซื้อมันมา เนื่องจากเป็นเหล้าที่มีรสชาติผลไม้ทำให้มันดื่มง่ายจำนวนนักดื่มที่ชื่นชอบเหล้าบ๊วยจึงเพิ่มขึ้นอย่างมาก ไม่ใช่เพียงแค่นักดื่มที่เป็นผู้หญิงเท่านั้น แต่ยังนิยมในหมู่ของผู้ชายอีกด้วย มีการจัดอันดับเมนูแนะนำของร้านเหล้าทานากะด้วย คราวนี้มุโคดะจึงเลือกจากการจัดอันดับนั้นมา มุโคดะเลือก 3 อันดับแรกที่เป็นที่นิยม จะว่าไปแล้วมุโคดะก็เคยลองกินเหล้าบ๊วยจากผู้ผลิตที่มีชื่อเสียงรายหนึ่ง แต่พอมาเห็นการจัดอันดับเหล้าบ๊วยที่อยู่ในร้านเหล้าทานากะนี้ มุโคดะก็ต้องแปลกใจเมื่อเขาได้เห็นชนิดเหล้าที่มันหลากหลายมาก ขณะที่มุโคดะมองไปรอบๆ เขาก็อยากจะลองด้วยตัวเองด้วย ดังนั้นมุโคดะจึงเลือกเหล้าบ๊วย 3 อันดับแรกในการจัดอันดับมาให้กับตนเองเหมือนกัน หลังจากซื้อของที่จะนำไปถวายกับท่านเดมิเออร์กอสแล้ว มุโคดะก็จัดเรียงมันเอาไว้บนลังกระดาษแข็ง นอกจากนี้ยังมีหม้อไฟผักกาดขาวสลับชั้นกับหมู3ชั้นด้วย หลังจากนั้นมุโคดะก็เริ่มอธิษฐาน เขากล่าวว่าท่านเดมิเออร์กอส ผมมาสายนิดหน่อย ต้องขอโทษด้วยนะครับ แต่ผมทำหม้อไฟผักกาดขาวและหมูดันเจียนมาให้ด้วย ดังนั้นโปรดรับมันไปด้วยครับ พอมุโคดะอธิษฐานจบเช่นนั้น ท่านเดมิเออร์กอสก็ตอบออกมาว่า โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่ได้สิ่งที่เจ้าถวายมาข้าก็มีความสุขแล้วละและต้องขอบคุณสำหรับหม้อไฟด้วยนะเจ้าพวกนี้เป็นกับแกล้มที่ดีเลยทีเดียวในขณะที่คำพูดพวกนั้นดังขึ้นของถวายที่อยู่บนกล่องกระดาษก็ค่อยๆเลืองแสงแล้วหายไปจากนั้นมุโคดะก็อธิบายการกินหม้อไฟให้กับท่านเดมิเออร์กอสได้ฟังพร้อมกับแนะนำเหล้าชนิดใหม่ที่เขาได้ทำการถวายในคราวนี้ด้วยหลังจากอธิบายเสร็จมุโคดะก็ได้รับคำชมจากท่านเดมิเออร์กอสพร้อมกับเสียงหัวเราะดีใจของเขามุโคดะที่ได้ฟังเสียงหัวเราะของท่านเดมิเออร์กอสก็นึกถึงเรื่องสมบัติของราชาโจรขึ้นมาได้จากนั้นมุโคดะก็เล่าเรื่องที่ตนได้ไปที่ภูเขาตามคำแนะนำของท่านเดมิเออร์กอสและได้พบเข้ากับสมบัติของราชาโจรที่อยู่บนภูเขาลูกนั้นจากนั้นมุโคดะก็ได้เล่าเรื่องของอุปกรณ์เวทเคลื่อนย้ายมวลสารแบบพกพาที่เขาได้เจอมันเข้ามุโคดะคิดว่าที่ท่านเดมิเออร์กอสแนะนำให้ตนไปที่ภูเขาลูกนั้นอาจจะเป็นเพราะว่าเขาอยากจะให้มุโคดะได้เจอกับอุปกรณ์เวทเคลื่อนย้ายนี้หรือเปล่าและอาจจะเป็นไปได้เหมือนกันว่าท่านเดมิเออร์กอสมีเหตุผลบางอย่างที่อยากจะให้มุโคดะได้เคลื่อนย้ายไปทวีปปีศาจเขาจึงต้องถามท่านเดมิเออร์กอสออกไปตรงๆว่าเรื่องที่ตนคิดแบบนั้นน่ะถูกต้องหรือเปล่าแต่ท่านเดมิเออร์กอสก็บอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่มันไม่ใช่แบบนั้นเลยเจ้าจะไปที่ทวีปปีศาจหรือไม่นั้นมันก็ตามแต่ใจเจ้าจะปรารถนาที่ข้าให้สิ่งนั้นกับเจ้าเพราะข้าคิดว่ามันดีที่สุดสำหรับคาสุกิที่เป็นคนบ้านเดียวกันกับเจ้าคนคนนั้นปรารถนาที่จะมอบสมบัติที่เขาเหลือทิ้งไว้ให้กับคนบ้านเดียวกันและข้าก็แค่ทำให้ความปรารถนาของคาสุกินั้นสมดังที่เขาต้องการเท่านั้นพอได้ยินเช่นนั้นมุโคดะก็ถามเพื่อยืนยันอีกครั้งว่างั้นถ้าผมไม่ใช้มันก็จะไม่เป็นไรใช่ไหมครับท่านเดมิเออร์กอสจึงบอกว่าแน่นอนสรุปแล้วที่ท่านเดมิเออร์กอสแนะนำมุโคดะให้ได้พบเจอกับสมบัติของราชาโจรนั้นเป็นเพราะเขาอยากจะตอบแทนการถวายของของมุโคดะที่มุโคดะทำอยู่อย่างสม่ำเสมอเท่านั้นพอมุโคดะได้รู้เรื่องนี้แล้วเขาก็รู้สึกโล่งใจหลังจากนั้นท่านเดมิเออร์กอสก็ได้บอกว่าข้าหวังให้เจ้าใช้ชีวิตอย่างอิสระและข้าจะคอยดูเจ้าอยู่เสมอไว้เจอกันไหมหลังจากท่านเดมิเออร์กอสพูดเช่นนั้นเสร็จการสื่อสารก็ได้ถูกตัดไปในทันทีว้าวแบบนี้เยี่ยมไปเลยท่านเดมิเออร์กอสบอกว่ามันเป็นสิทธิ์ของมุโคดะที่จะใช้มันหรือไม่ก็ได้ดังนั้นมุโคดะจึงไม่จำเป็นต้องบังคับตัวเองให้ใช้งานมันและเขาก็คิดว่าการแกล้งทำเป็นว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดเก็บเรื่องนี้ให้เป็นความลับต่อไปทั้งอย่างนี้เพื่อไม่ให้พวกเฟลและคนอื่นๆรู้เรื่องดีกว่า พอได้รู้แบบนี้แล้วคืนนี้มุโคดะก็จะได้นอนหลับอย่างสบายใจจากนั้นมุโคดะก็คลานขึ้นไปบนเตียงก่อนสติของเขาจะเลือนหายไปในทันทีสรุปเนื้อหานิยายเล่มที่10ตอนที่15การประเมินอุปกรณ์เวทเฮ้ยนี่เจ้าทำอะไรอยู่เฟลกล่าวถามมุโคดะขึ้นเช่นนั้นมุโคดะจึงตอบกลับเฟลออกไปว่าอ้าวมาดูนี่สิเฟลฉันบอกว่าวันนี้ฉันจะไปที่กิลด์นักผจญภัยใช่ไหมฉันกำลังคิดจะขายสมบัติของราชาโจรอยู่นะแต่ก่อนหน้านั้นฉันคิดว่าฉันจะประเมินอุปกรณ์เวทมนต์พวกนี้ก่อนเอาละเฟลก็มาช่วยประเมินด้วยว่ามีอะไรบ้างแล้วเฟลก็ลองดูนะว่าเฟลสามารถใช้อะไรได้บ้างถ้าเฟลอยากเก็บอะไรไว้เฟลก็เก็บไว้ได้เลยนะมุโคดะบอกกับเฟลเช่นนั้นมุโคดะอยู่ที่สวนเขากำลังประเมินอุปกรณ์เวทมนต์ที่ได้มาจากสมบัติของราชาโจรจากนั้นมุโคดะก็ถามเฟลว่าโดราจังกับซุยไปไหนเฟลจึงบอกว่าหลังจากกินอาหารเช้าแล้วพวกเขาก็กลับไปนอนต่อดูเหมือนว่าพอหนังท้องตึงหนังตาก็เริ่มย้อนได้ยินแบบนั้นมุโคดะจึงหัวเราะออกมาก่อนจะบอกว่าอยู่บ้านมันก็สบายแบบนี้แหละหลังจากนั้นเฟลก็ถามขึ้นมาว่าเจ้าประเมินมันถึงไหนแล้วมุโคดะจึงชี้ไปที่เครื่องมือวิเศษที่มีวงกลมเวทมนต์เขียนอยู่บนกระดาษขนาด2 เมตรแล้วก็บอกออกไปว่าเพิ่งประเมินไปได้แค่อันนี้อันเดียวเองมันเป็นอุปกรณ์เวทมนต์เก็บเสียงใช้งานโดยการเข้าไปยืนในวงกลมเวทมนต์หากพูดคุยกันในนั้นแล้วเสียงก็จะไม่เล็ดลอดออกมาภายนอกพอได้ยินมุโคดะเล่าเช่นนั้นเฟลก็ทำสีหน้าแปลกๆก่อนจะพูดออกมาว่าของแบบนั้นมันมีประโยชน์อะไรกันมุโคดะจึงบอกว่าฉันคิดว่ามันมีประโยชน์นะเฟลถ้าหากเราไม่อยากให้คนอื่นได้ยินสิ่งที่เราพูดเราก็สามารถใช้เจ้านี่ได้ยังไงล่ะเฟลจึงโต้แย้งออกไปว่าก็คุยกันทางโทรจิตเซ่แต่ในกรณีนั้นมันก็มีแค่พวกเฟลเท่านั้นแหละที่ทำได้ถึงมุโคดะจะคิดแบบนั้นแต่เขาก็ไม่ได้โต้แย้งออกไปมุโคดะคิดว่ามันเป็นอุปกรณ์เวทดังนั้นมันอาจจะมีราคาแพงก็ได้แต่ก็เหมือนอย่างที่เฟลว่ามุโคดะไม่ได้ต้องการมันเลยงั้นก็เอาไปขายที่กิลด์นักผจญภัยแล้วกันแถมยังมีอุปกรณ์เวทมนต์อื่นๆอีกดังนั้นพวกมุโคดะจึงเริ่มประเมินอุปกรณ์เวทชิ้นอื่นๆหลังจากนั้นเฟลและมุโคดะก็ทำการเริ่มประเมินอุปกรณ์เวทมนต์ที่ได้จากขุมสมบัติของราชาโจรสิ่งของหลายชิ้นดูเป็นสิ่งที่บอบบางบางชิ้นก็ดูไม่มีประโยชน์อะไรเลยหรือบางชิ้นก็ดูท่าทางจะมีประโยชน์แต่สุดท้ายแล้วมุโคดะก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้มันอย่างเช่นอุปกรณ์เวทมนต์ที่สามารถยิงลูกไฟออกไปได้แม้มันจะดูมีประโยชน์แต่ในตอนนี้มันไม่จำเป็นสำหรับมุโคดะแล้วมุโคดะมีพวกเฟลและเขายังสามารถใช้เวทมนต์ไฟได้ด้วยตัวเองแล้วด้วยตอนนี้อุปกรณ์เวทมนต์นั้นจึงไม่จำเป็นสำหรับเขา อุปกรณ์เวทมนต์ที่มีประโยชน์จริงๆก็คือขวดน้ำที่เทน้ำออกมาเท่าไหร่ก็ไม่มีวันหมดน้ำจะถูกบรรจุไว้ในขวดนั้นอยู่เสมอเนื่องจากมันมีประโยชน์มุโคดะจึงคิดว่าจะเอามันไปไว้ที่บ้านของคุณเออร์บันเพราะดูเหมือนว่าเทเลซ่ามักจะเป็นผู้นำในการทำอาหารให้กับทุกๆคนในบ้านกินผู้หญิงทุกคนจะมารวมตัวกันที่บ้านของเออร์บันเพื่อทำอาหารการตักน้ำจากบ่อจึงเป็นเรื่องที่ยุ่งยากแต่ถ้าหากมีขวดน้ำที่มีน้ำใส่อยู่ตลอดเวลาแบบนี้ก็สามารถทำทุกอย่างได้ง่ายขึ้นมาถึงจะเพียงแค่เล็กน้อยมันก็ดีนอกจากนี้ยังมีเครื่องมือเวทมนต์ที่สามารถสร้างน้ำแข็งรูปร่างของมันคล้ายกับเครื่องทำน้ำแข็งเป๊ะมุโคดะก็คิดว่านี่อาจจะมีประโยชน์แต่ตามการประเมินของเฟลแล้วปริมาณที่สามารถสร้างน้ำแข็งออกมาได้นั้นมันมีน้อยมากและมันยังใช้เวลานานมากในการสร้างน้ำแข็งอีกด้วยดังนั้นมุโคดะจึงตัดสินใจที่จะขายมันทิ้งมุโคดะกับเฟลพยายามประเมินอุปกรณ์เวทมนต์อื่นๆแต่ก็ไม่มีอะไรเป็นประโยชน์สำหรับพวกเขาเลยแล้วก็มาถึงอุปกรณ์เวทมนต์ชิ้นสุดท้ายมันเป็นกล่องไม้สี่เหลี่ยมยาวประมาณ1 เมตรตกแต่งด้วยงานแกะสลักที่วิจิตรบรรจงไม่มีร่องรอยความเสียหายแต่ก็ดูออกว่ามันเก่าแก่เพราะอยู่มานานมีประตูพร้อมด้ามจับด้านข้างอุปกรณ์เวทชิ้นนี้อาจจะมีประโยชน์สักหน่อยก็ได้มุโคดะคาดหวังเช่นนั้นบอกว่าอันนี้อันสุดท้ายแล้วเฟลจึงทักว่านี่ชิ้นสุดท้ายแล้วงั้นเหรอข้ารู้สึกว่ามันมีมากกว่านี้นะพอได้ยินเฟลกล่าวเช่นนั้นตาของมุโคดะก็กระตุกนิดหน่อยแน่นอนว่าเขาไม่ได้เอาเครื่องมือเคลื่อนย้ายมวลสารแบบพกพาออกมามุโคดะคิดว่าเป็นไปไม่ได้ที่เฟลจะจำอุปกรณ์เวทมนต์ทุกอย่างได้มุโคดะจึงปฏิเสธเสียงสูงออกไปว่า
ไม่มี นี่อันสุดท้ายแล้ว
เฟลจึงบอกว่าเข้าใจแล้วไม่เห็นจำเป็นต้องทำเสียงสูงขนาดนั้นเลยเฟลกล่าวเช่นนั้นหลังจากนั้นทั้งสองคนก็เริ่มทำการประเมินมันและพบว่าอุปกรณ์เวทชิ้นสุดท้ายคืออุปกรณ์เวทมนต์ที่ทำให้อาหารเย็นลงได้สิ่งนี้สามารถป้องกันไม่ให้อาหารเน่าเสียได้ดูเหมือนว่าเจ้าสิ่งนี้จะมีคุณสมบัติเหมือนกับตู้เย็นเป๊ะๆพอมุโคดะอธิบายสรรพคุณของตู้เย็นให้กับเฟลฟังเฟลก็บอกว่ามันเป็นแบบนี้เองงั้นเหรอมุโคดะจึงบอกว่าใช่แล้วมันใช้งานได้หลายอย่างโดยเฉพาะตอนหมักเนื้อถ้าตั้งเนื้อหมักไว้ข้างนอกที่อากาศร้อนๆเนื้อก็จะเน่าเสียได้ง่ายแต่ถ้าเราหมักเนื้อแล้วเอาแช่ตู้เย็นเอาไว้เนื้อก็จะไม่เน่าเสียนอกจากนี้ตู้เย็นยังสามารถทำของหวานได้หลายชนิดเช่นพุดดิ้งหรือเยลลี่ก็สามารถทำได้ด้วยนะมุโคดะบอกกับเฟลเช่นนั้นพอมุโคดะบอกเช่นนั้นเฟลก็กล่าวว่าโอ้เยี่ยมมากเลยโอเคงั้นก็หมักเนื้อให้ข้ากินทีเฟลกล่าวออกมาเช่นนั้นมุโคดะจึงบอกไปว่ามันไม่สามารถทำได้ในทันทีอยู่แล้วแล้ววันนี้ฉันก็มีงานยุ่งไว้กินพรุ่งนี้แล้วกันเฟลจึงบอกว่า เจ้าสัญญาแล้วนะมุโคดะก็ตอบออกไปอีกว่าครับครับเข้าใจแล้วเอาละไปที่กิลด์นักผจญภัยกันเถอะเป็นเวลานานแล้วที่มุโคดะกับเฟลไม่ได้ไปเยี่ยมกิลด์นักผจญภัยในคาเรลีนาตอนนี้โดราจังและซุยพวกเขายังนอนอยู่ในบ้านหลังจากที่ guild master เห็นมุโคดะเขาก็ตะโกนออกมาว่าโอ้โหกลับมาแล้วงั้นเหรอมุโคดะจึงบอกว่าครับกลับมาแล้วจากนั้น guild master ก็ลูบผมอันดกดำของตนเองแล้วถามมุโคดะว่าเจ้าคิดว่ายังไงมุโคดะรู้ดีว่ามันเป็นความสุขของเขาที่อยากจะอวดแต่มันก็น่ารำคาญนิดหน่อยนะมุโคดะจึงตอบกลับ guild master ออกไปว่าผมดีใจที่ทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นไปได้ด้วยดีนะครับ guild master ก็บอกว่าเอาละต้องขอบคุณยาปลูกผมพร้อมกับแชมพูและครีมนวดผมที่ทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีต้องขอบคุณเจ้าจริงๆ guild master บอกเช่นนั้นดูเหมือนว่าในตอนที่มุโคดะจะไม่อยู่ที่เมืองคาเรลีนานี้อดีตนักผจญภัยระดับสูงที่สนิทกับ guild master จะมาหาเขาและเมื่อเห็นว่า guild master เปลี่ยนแปลงไปมากขนาดไหนเขาก็ได้ถาม guild master ว่า guild master ไปทำอะไรมาและนอกจากนั้นก็ยังมีบางคนที่ได้มาเยี่ยมเยือนเมืองคาเรลีนาแห่งนี้และได้ยินข่าวลือเรื่องผมที่ดกดำของ guild master ดูเหมือน guild master จะเบื่อหน่ายกับคำถามที่ถูกถามเข้ามาอย่างไม่ลดละดังนั้นเขาจึงได้ไปปรึกษากับคุณแลมเบิร์ตและสุดท้ายก็ดูเหมือนว่าพวกเขาจะทำการขายให้กับนักผจญภัยระดับสูงที่ไม่มีปัญหาเรื่องการเงินโดยการขายผ่านทาง guild master เท่านั้นอย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าคุณแลมเบิร์ตจะอยากให้คุณมุโคดะช่วยส่งสินค้าให้กับเขาโดยเร็วด้วยนะครับมุโคดะจึงบอกไปว่ารับทราบแล้วครับขอบคุณอย่างมากที่ช่วยขายยาปลูกผมให้ด้วยนะครับหลังจากนั้นมุโคดะก็บอกกับ guild master ว่าตนมีเรื่องอยากจะคุยด้วย guild master จึงชวนมุโคดะขึ้นห้องเมื่อทั้งสองมาถึงห้องของ guild master แล้วเฟลก็ขดตัวลงไปนอนที่เดิมในทันทีเพื่อไม่ให้เป็นการรบกวนมุโคดะในขณะที่มุโคดะดื่มกาแฟที่ชงโดยพนักงานของกิลด์นักผจญภัยมุโคดะก็ได้เล่าเรื่องของสมบัติของราชาโจรระหว่างทางที่กลับมาจากเมืองโลเซนดันหัวหน้ากิลด์ที่กำลังฟังมุโคดะเล่าก็ถึงกับอ้าปากค้างด้วยความตกตะลึงหลังจากได้สติกลับมาเขาก็พูดอ้ำๆอึ้งๆว่าคุณมุโคดะทำสิ่งที่น่าเหลือเชื่ออีกแล้วนะครับเนี่ยที่บอกว่าสมบัติของราชาโจรนั่นคือสมบัติที่นักผจญภัยหลายคนไล่ตามหามาตั้งแต่สมัยโบราณใช่หรือเปล่า guild master กล่าวถามขึ้นเช่นนั้นด้วยสีหน้าที่ค่อนข้างแปลกมุโคดะจึงบอกว่าน่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับนั่นคือทั้งหมดที่มุโคดะรู้แต่ก็ช่วยไม่ได้เพราะมุโคดะเป็นคนเจอเข้าแล้วจากคำแนะนำของท่านเดมิเออร์กอสจากนั้น guild master ก็ถามว่าอยากจะขายอะไรล่ะมุโคดะจึงบอกว่าสมบัติของราชาโจรส่วนใหญ่เป็นเหรียญทองและเครื่องประดับดังนั้นผมจึงอยากจะขายส่วนที่เหลือเป็นอาวุธชุดเกราะและเครื่องมือเวทมนต์อื่นๆนอกจากนี้ผมยังอยากจะถามว่า guild master จะรับซื้อเครื่องประดับพวกนั้นด้วยได้หรือเปล่า guild master จึงบอกว่าถ้าเป็นเครื่องประดับอัญมณีผมอยากจะแนะนำให้คุณมุโคดะไปขายที่เมืองหลวงเพื่อที่จะได้กำไร มากๆหรือไม่ก็ไปขายที่เมืองดันเจียนก็ได้ดูเหมือนว่าในเมืองดันเจียนจะมีพ่อค้าที่เชี่ยวชาญมารวมตัวกันเพื่อซื้อเครื่องประดับที่ได้มาจากดันเจียนส่วนที่เมืองหลวงนั้นก็มีความต้องการมากมายเนื่องจากมีขุนนางอยู่เยอะเห็นได้ชัดว่าเครื่องประดับนั้นไม่ได้เป็นสิ่งของที่มีความต้องการสูงในเมืองชนบทอย่างคาเรลิน่าแห่งนี้ในตอนนั้นเองที่มุโคดะบอกว่าเขามีเรื่องอยากจะปรึกษาจากนั้นมุโคดะก็พูดขึ้นว่า guild master คิดว่ายังไงครับถ้าผมจะเสนอสมบัติบางส่วนให้กับกษัตริย์เพราะว่ายังไงก็แล้วแต่ผมได้มันมาแบบฟรีๆมุโคดะกล่าวออกมาเช่นนั้น guild master จึงบอกว่าถ้าเป็นอย่างนั้นได้ก็ดีเพราะว่ายังไงก็แล้วแต่ guild master ก็จำเป็นจะต้องรายงานการค้นพบสมบัติของราชาโจรไปให้กับสำนักงานใหญ่ของกิลด์นักผจญภัยในประเทศนี้ที่เมืองหลวงอยู่ดี guild master สามารถติดต่อเรื่องการถวายสมบัติบางส่วนให้กับกษัตริย์ในตอนนั้นด้วยเลยก็ได้ guild master ยังบอกอีกว่าเขาแน่ใจว่าพระราชวังคงไม่รังเกียจถ้าเขาจะเอ่ยชื่อมุโคดะออกไปแล้วนำเสนอเครื่องประดับที่มุโคดะต้องการถวายจากนั้น guild master ก็ถามว่ามุโคดะต้องการจะถวายอะไรมุโคดะจึงหยิบของพวกนั้นออกมาเขาต้องการถวายของ3ชิ้นนี้ 1. คือมงกุฎที่ทำจากมิทิลและประดับด้วยเพชรเม็ดใหญ่พร้อมกับเพชรเม็ดเล็กๆที่ประดับอยู่รอบๆ 2 คือสร้อยคอพร้อมกับจี้ทับทิมขนาดใหญ่มีฐานประดับด้วยเพชรเม็ดเล็กๆและสายสร้อยที่ทำจากโซ่มิทิล 3 คือแหวนทองที่มีไพลินประดับอยู่สร้อยคอและแหวนทองที่มุโคดะเสนอให้ไปนั้นเป็นของที่มุโคดะบอกให้โดราจังเอาไปแต่โดราจังก็บอกว่าเขาไม่ต้องการโดราจังนั้นบอกว่าของทั้ง3ชิ้นนี้เป็นเครื่องประดับที่มีค่าที่สุดในบรรดาเครื่องประดับทั้งหมดที่มุโคดะได้รับมันมาจากขุมสมบัติของราชาโจรแต่โดราจังก็บอกว่าไม่อยากได้มันอยู่ดีและเมื่อพูดถึงสมบัติที่ควรจะถวายให้แก่ราชาในบรรดา3ตัวเลือกนี้มุโคดะก็เลือกไม่ได้เขาจึงเลือกที่จะถวายมันทั้ง3ชิ้นไปเลยอีกอย่างมุโคดะไม่ได้สนใจเครื่องประดับเพราะสุดท้ายแล้วมันก็เป็นแค่สิ่งของที่สามารถแลกเปลี่ยนเป็นเงินได้เท่านั้นเองมุโคดะบอกว่าเขาจะถวายของทั้ง3ชิ้นนี้ให้กับราชาเพื่อเป็นการขอบคุณสำหรับการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องพอได้ยินแบบนั้น guild master ก็อ้าปากค้างอีกครั้งก่อนจะบอกว่าคุณมุโคดะใจดีมากเลยนะเนี่ยผมแน่ใจว่าพระราชาหรือพระราชินีคงจะพอพระทัยอย่างมาก guild master บอกว่าเขาจะนำเครื่องประดับนี้ไปที่เมืองหลวงในทันทีแต่เพราะของที่นำไปนั้นมีค่ามหาศาลมาก guild master จึงไม่สามารถไปคนเดียวได้ guild master บอกว่าจะออกเดินทางไปที่เมืองหลวงในอีก1สัปดาห์ข้างหน้าโดยมีนักผจญภัยระดับสูง2คนเป็นผู้คุ้มกันตามไปด้วยหลังจากนั้นมุโคดะก็ย้ายไปที่โกดังก่อนจะนำชุดเกราะและอาวุธออกมาให้พนักงานกิลประเมินรวมถึงอุปกรณ์เวทมนต์ต่างๆที่เขาต้องการจะขายออกมาด้วยหลังจากนั้นมุโคดะก็ออกจากกิลนักผจญภัยแล้วมุ่งหน้าไปที่ร้านของคุณแลมเบิร์ตในทันที แล้วก็จบการสรุปเนื้อหานิยายเล่มที่10ของเรื่องสกิลสุดพิสดารกับมื้ออาหารในต่างโลกตอนที่ 15 หากข้อมูลมีข้อผิดพลาดประการใดเพื่อนหมีก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกคนเอาไว้ด้วยนะครับสามารถคอมเมนต์ติชมแนะนำหรือคอมเมนต์ข้อมูลที่ถูกต้องไว้ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย